วัว สำหรับใครที่รู้สึกว่าขาเริ่มอ่อนแรง หรือข้อเข่าเริ่มฝืดและมีเสียงเมื่อขยับ น้ำต้มกระดูกวัวอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาหารเสริมหรือยาที่มีราคาแพงเลย เพราะมันคือทางเลือกที่ทั้งปลอดภัยเข้าถึงง่าย และได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์ทางเลือกทั่วโลก น้ำต้มกระดูกวัวทำจากกระดูกวัวแท้ๆเคี่ยวไฟอ่อนนานหลายชั่วโมง เพื่อดึงคอลลาเจนชนิดที่ หนึ่ง ออกมาอย่างเข้มข้น ซึ่งเป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกันกับที่พบในผิว ผม เล็บ และที่สำคัญที่สุดคือในข้อต่อของเราเนี่ย เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะสร้างคอลลาเจนได้น้อยลง และนั่นคือเหตุผลที่ข้อต่อต่างๆเสื่อมลงได้ง่าย เกิดอาการปวดหรืออักเสบได้บ่อย โดยเฉพาะบริเวณหัวเข่าที่ต้องรับน้ำหนักตัวตลอดเวลา แต่น้ำต้มกระดูกวัวจะให้คอลลาเจนในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย และนำไปใช้ซ่อมแซมกระดูกอ่อน เส้นเอ็น และเนื้อเยื่อข้อต่อต่างๆได้ทันที การดื่มน้ำซุปกระดูกวัวอุ่นๆวันละถ้วย จะช่วยลดการบวมที่หัวเข่า ข้อเท้า หรือสะโพก ส่งผลให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้น และรู้สึกสบายขึ้นกว่าเดิม ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้อาจสังเกตได้ภายในไม่กี่สัปดาห์หากดื่มอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงภูมิปัญญาพื้นบ้าน แต่ยังได้รับการยืนยันจากงานวิจัยในหลายประเทศว่า คอลลาเจนและแร่ธาตุในน้ำต้มกระดูกวัว สามารถช่วยฟื้นฟูการทำงานของข้อต่อ ลดอาการปวด และกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ จึงเหมาะมากกับผู้สูงวัยที่อยากดูแลข้อและขาอย่างเป็นธรรมชาติ และหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงจากยาแก้ปวดในระยะยาว ที่น่าสนใจคือในน้ำต้มกระดูกวัว ยังมีแร่ธาตุจำเป็นอีกหลายชนิด เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม และฟอสฟอรัส ซึ่งจะทำงานร่วมกับคอลลาเจนในการเสริมความแข็งแรงให้กระดูก และช่วยให้ข้อต่อยืดหยุ่นดีขึ้น ลดความเสี่ยงจากการหกล้มเมื่อต้องขึ้นบันไดหรือย่อตัว โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะกระดูกพรุนหรือเดินลำบาก ข้อดีคือ น้ำต้มกระดูกวัวสามารถนำมาใช้ได้ง่าย ในมื้ออาหารประจำวันจะจิบแทนน้ำชาอุ่นก็ได้ ใช้เป็นน้ำซุปในเมนูต้มจืด แกง หรือโจ๊กก็ได้ แม้แต่นำไปหุงข้าว ก็ทำให้ข้าวหอมและรสชาติดียิ่งขึ้น โดยไม่ต้องปรับเมนูให้ยุ่งยากเลย ถือเป็นการเพิ่มคุณค่าสารอาหารให้กับอาหารที่คุณทานอยู่แล้ว โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวัน สำหรับผู้สูงวัยที่ขาบวม เดินนานแล้วเจ็บ หรือได้ยินเสียงข้อลั่นเมื่อขยับตัว น้ำต้มกระดูกวัว คือหนึ่งในทางเลือกที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัยที่สุด เพราะคอลลาเจนที่ร่างกายได้รับจะไปเสริมหมอนรองกระดูก ทำให้ขยับลื่นขึ้น ลดการเสียดสีซึ่งเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวด และยังช่วยลดการอักเสบในระดับเซลล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุลึกๆของความเสื่อมในข้อต่อ ท้ายที่สุด การดื่มน้ำต้มกระดูกวัว ไม่ใช่แค่เพื่อบรรเทาอาการเจ็บ แต่มันคือการฟื้นฟูข้อและขาของคุณจากภายใน ให้กลับมาแข็งแรงในระยะยาว หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่ให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ เพียงเติมน้ำต้มกระดูกวัวลงในมื้ออาหารแต่ละวัน นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยเจ็บขา กลายเป็นคนที่กลับมาเดินได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง และใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ช่วย และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อาหารที่อุดมไปด้วยคอลลาเจน ซึ่งสามารถช่วย